สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่ หลายวันแล้วนะที่ป้าไม่ได้ลงคลิปนะ พอดีป้ามี เหตุการณ์อะไรเยอะมากเลยภายในสองอาทิตย์นี้ไหนก็ไม่สบาย เป็นหวัดไข้หนักอยู่เป็นอาทิตย์ ไหนก็ดูตัวเล็กบ้านไม่ได้กลับเลยนี่กลับมาถึงก็แค่เนี้ยเอาอาหารในพวกนี้ก็ต้องไป พอดีพี่ชายของป้าเขาก็ประสบอุบัติเหตุนะ ประสบอุบัติเหตุก็เลย หนักพอสมควรก็เลย ต้องไปดูตัวเล็ก ที่บ้านนู้น เพราะว่า อาการก็ยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ก็เลยต้องต้องรอดูอาการเฝ้าอยู่ที่โรงพยาบาล สงขลานครินทร์ที่มอนะ ก็เลย ยุ่งมาก หลายเรื่องเลยเหนื่อยมากๆเลยค่ะ นี่ก็เสียงแหบเสียงแห้งเสียงยังไม่หายเลย นี่นะเด็กๆก็ น่าสงสารมันก็เงียบอ่ะเนาะพอไม่มีบางทีอย่างวันน้อยถึงวันปกติ ถึงยังไงก็ป้าก็ได้กลับมากลางค่ำตอนเย็นๆได้เออเล่นกับมันครับเล่นกับมันสักพัก อันนี้ไม่มาถึงก็เทอาหารให้ ตอนเช้าบางทีก็กลับบางทีก็ไม่ได้กลับกลับมาหัวรุ่งก็ต้องไปต่อ เขาก็อยู่ของเขานี่แล้วฝนก็ตกช่วงนี้สตูลฝนตกอีกแล้วอ่ะพายุอีกแล้วเข้าเริ่มเข้าพายุ เริ่มมีพายุเข้ามา ไหน ไหนมาให้แม่แม่ก็ดูหน่อยสิลูกแม่แม่ก็คงคิดถึงแหละเนาะ อืมคิดถึงมั่งแหละอ่ะชาลี อันไหนชาลี ไหนชาลีอยู่ไหนคนนี้ชื่อชาลีครับผม คนนี้ชื่อชาลีครับอืมเอาไหน อืมเออนี่ออร์แกนไอหมูอ้วน ไอหมูอ้วนนึกว่าจะอาบน้ำไม่ได้อาบน้ำ ตอนนี้คือเวลาให้กับตัวเองยังไม่มีเลยแม่แม่เอ้ย ป้า อันนี้ปั่นอันนี้เขาแก่แล้วค่ะแก่ไม่ยอมกินอ่ะแก่แต่ว่าเขาก็แข็งแรงแต่ว่าคือคนแก่นะ ก็เหมือนคนนั่นแหละเจ็ดแปดสิบแล้วเนี่ย อันนี้คือตัวตัว รองจากตัวแรกอ่ะตัวแรกเนี่ยนอนอยู่ นี่น้ำชา เนี่ยแก่แล้วเหมือนกันวันวันนอนผอมผอมด้วยความที่ว่าแก่เนาะเหมือนกับคนนั่นแหละ หากินนะเรากินนะ จนเขากินข้าวกันหมดแล้วค่ะเนี่ยนี่เหลืออันนี้ป้าก็เทเอาไว้เขาได้กรุบกริบกรุบกริบกินระหว่างวัน อ่ะอ่ะอ่ะรวมมิตรอ่ะรวมมิตรกินนะรวมมิตร รวมมิตร ไหน อันนี้ก็เป็นหวัดป้าน้องสงสารมากเลยเดี๋ยวลูก โอ๊ตตาโอ๊ตครับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์งานทำมันนั้นเลย แต่ทำไมต้องทะเลาะกันทำไมล่ะนี่เราโลมาม่าตกใจหมด อืมอ่ะโตโตอืมตาโอ๊ตครับโตเป็นหวัดเดี๋ยวลูก น้ำมูกไหลดูอย่างนั้นเหรอ น้ำมูกไหลน้ำมูกไหลเออ อามิมี่อามิมี่อยู่ตรงนั้นนะลูกนะมิมี่ต้องอยู่ตรงนั้นนะเพราะว่ามิมี่อยู่กับใครไม่ได้มิมี่ก็ แวดใส่ก็หมดเลย เออนี่รักกันจริงๆดูดูนะดูโอ้ เลียให้น้องเหรอลูกอืมโตโต โตโตเลียให้โอ๊ตข้าวโอ๊ตนั่นเขาชื่อข้าวโอ๊ตป้าก็เรียกตาโอ๊ตตัวผู้มัน เออรักน้องเหรอลูกเออรักกันอย่างนี้แหละชุดนี้น่ารักมากเลยไม่มีปัญหาเลยนี่รถนี้ มีแต่มันนี่ไอตัวเมื่อกี้นั่นแหละที่ว่านั้นที่ฟัดเพื่อนอยู่นะ นี่สามสี สามสี เปียก อีกช่วงนี้ เลอะเทอะหมด เออนี่นี่ตัวตึงเหมือนกันนี่นี่ชื่อพริกไทย พริกไทยตัวนี้สวยนะมิไม่มีตำหนิแต่ว่า มันมีถุงเท้าข้างหน้าสั้นข้างหลังยาว นี่เขาเอามาให้ที่บ้านทั้งนั้นเลยมาตั้งไว้ที่บ้านทั้งนั้นเลยนี่ นี่ไงแต่ละตัวตัวนี้สวยมากเลยเนี่ยแต่ว่าเขามีปัญหาเรื่องตาเลยนี่เพราะว่าตั้งแต่โควิดช่วงนั้นน่ะเขาเป็นหวัดจนนั่นแหละเป็นเป็นอะไรเป็นเป็นหันนั้น ก็เลยขึ้นตาป้านึกว่าไม่รอดแล้วนึกว่าคือนึกว่าไม่รอดแล้วอ่ะแต่ว่ามันเขาก็ยังอยู่นะ เพราะเราไม่มีอะไรไปรักษารักษาแค่กินยาเขียวอะไรแบบนั้นนะ อืม นี่มันชื้นหมดพอเปียกเพราะว่ามันนั่นน่ะ นอนตรงนี้ปูผ้านอนนี่อ่าจะแม็ก จะแม็กโคครับอืม อืม ดูบัวไอ้บัวเหมือนถังแก๊สเลยอ่ะ แต่ว่านั่นน่ะเนื้อตัวพอดีที่บ้านป้าตรงนี้เนี่ยมันเป็นเมื่อก่อนมันเป็นหินนะเนาะหินเต็มหมดเลยไม่ใช่เป็นดินอย่างนี้เนี่ยตรงนี้ป้าจะให้ดู เนี่ยป้านี่ ไม่มีเวลาไงนี่นะ มันไปเล่นดินตรงนี้หมดเลยนี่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 ต้องหา ป้าจะลาดพื้นว่าจะลงพื้นบางๆว่าเออเราได้เก็บทำความสะอาดง่ายก็นั่นแหละเหมือนที่บอกคือมันมันไม่มีเวลาในช่วงนี้จริงๆเลยนี่เครียดกับตรงนี้มากๆเลย ทำยังไงแล้วถ้าแล้วเราผู้หญิงตัวคนเดียวเนาะบางทีเรียกมาก็ ก็ไม่มีใครมาเบื่อ เปิดตรงนี้นะ เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ที่จริงมันไม่ใช่มากนี่แค่ซื้อปูนแล้วก็เพราะเราไม่ได้ทำแบบ หรูหราอะไรหรอกเพียงว่าอย่าให้มันมีดินขึ้นมาอย่าให้พวกนี้มันฉี่นะพอมันฉี่แล้วเพราะว่า พอมันเปียกนะมันก็มีกลิ่นไงนั่นแหละป้าก็เลยว่าจะจัดการตรงนี้นะนี่วันนี้ได้ช่วยยังชั่วหน่อยว่าวันนี้ป้าป้าว่าขออนุญาต ขอหลานว่าให้ใครไปอยู่ ก่อนเพราะว่าป้านั้นคือไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริงๆเลยอ่ะ แบบ ไม่ได้หลับได้นอนอ่ะก็เลยเหนื่อยมากๆวันนี้ขอพักผ่อนสักวันนึงแต่พรุ่งนี้ ก็ต้องบุกกันใหม่อีก ก็ให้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 ดองเข้ามาดูตัวเล็ก ก่อน นี่ตัวตึง ไอ้นี่สุดๆสุดๆเลยอ่ะนะเนี่ยนี่ มันฉี่หมดนะฉี่หมดใครเดินตรงไหนใครนั่งตรงไหนฉี่ใส่เพื่อนหมด อื อย่าทำน้องลูกไม่เอานี่หึงทะเลาะกันอยู่คนละทางอยู่ทางนี้ โอเคนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้นกกระยาข้างบน เนาะ โอเคนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ